ว่านับถือพญานาคแล้วรวยไปเอามาให้อาจารย์ดูหน่อย เอามามานั่งกันไปเอาคนที่นับถือพญานาคมาพันคนแล้วสัมภาษณ์กันเลยรวยขึ้นไหม ได้เงินเยอะขึ้นไหม มีโชคมีลาภมากมากขึ้นไหมทุกวันนี้อยู่อยู่ได้โดยไม่เป็นหนี้ไหม ไปเอามาดูหน่อย นะไปเอามาดูหน่อยมาถามมาสัมภาษณ์ มันไม่มีใครโดนบันดาลอะไรใครได้นะพระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนนะไม่มีใครโดนบันดาลอะไรใครได้แม้แต่พญานาคยังเอาตัวไม่รอดเลย พญานาคยังมาขอพระพุทธเจ้าบวชเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่เราอ่ะอยากจะกลับไปเป็นพญานาคกันแล้วหวังว่าพญานาคจะมาโดนบันดาลอะไรให้เราได้ทำให้เรารวยได้ไปเอามาซิรวยจริงไหมตัวคุณเองอ่ะไหว้พญานาคไหม ไหว้พญานาคทุกวันนี้รวยไหมอาจารย์นี่ก็ไหว้พญานาคมาก่อนอาจารย์นี่ไหว้แบบสุดๆด้วยเดินทางไปยังอีสานนู่นไปมาหมดทุกที่ที่ไหนว่าดังพระธาตุบางพวนคำชะโนด ไปมาหมดอะทุกที่อะที่ว่าดีอะไม่เห็นรวยเลย เพราะไม่มีใครโดนบันดาลอะไรให้ใครได้ทุกอย่างต้องเดินไปตามกรรม กรรมเป็นที่ตั้งของตัวเอง นะต้องเสวยผลกรรมของตัวเองอาจารย์นี่สารพัดสวดบอกเลยลงไปยังพระธาตุลงไปแม่น้ำนู่นน่ะแม่น้ำโขงอ่ะพระธาตุกลางน้ำมันอ่ะเหมาเรือออกไปอ่ะไปนั่งสวดอยู่ตรงนั้นเป็นสิบนาทียี่สิบนาทีน่ะ ไม่เห็นได้เลยเลย
คือตอนนั้นหลวงตาไปอยู่วัดหนึ่งอยู่ติดแม่น้ำโขงซึ่งเขาเชื่ออาจารย์องค์นั้นเชื่อเรื่องพญานาคมาก พญานาคมีฤทธิ์มีเดชมานิมนต์มาหาท่านรู้ท่านไปไหนก็มีแต่พญานาค อ่าแต่บังเอิญตอนนั้นท่านจะทุบส้วม ซึ่งส้วมส้วมตอนนั้นมันมีน้อยอยู่แล้ว และแกก็ไม่ใช่เป็นคนทำด้วยเป็นคนสร้างด้วยเป็นเงินโยมเข้ามาหลายหลายหมื่นบาทนะ อ่าอย่างน้อยก็หมื่นสองหมื่นแล้วทำส้วม อ่าซึ่งพระก็ใช้อ่าขับถ่ายนี่แหละนะ อ่าบังเอิญท่านจะทุบทุบเพราะอะไรเหตุผลของท่านคืออ่าหลวงปู่ศรีสุโธ ปู่ศรีสุโธมาแล้วมาติดส้วม ผ่านมาทีไรก็ติดส้วมตรงนั้น อ้าว หลวงตาว่าหลวงพ่อศรีสุโธหลวงปู่ศรีสุโธเนี่ยมาจากไหนมาจากคำชะโนด อ้าว ท่านมาคำชะโนดตอนออกจากคำชะโนดท่านนั่งเครื่องบินหรือนั่งรถทัวร์มา เขาบอกว่าอุ้ยท่านมีฤทธิ์ ท่านก็แสดงฤทธิ์มา ดำดินมาอย่างเงี้ย หลวงตาว่ามึงมีฤทธิ์ขนาดนั้นมึงหลีกส้วมไม่เป็นเหรอ ฮะ นี่คือเหตุผลที่เราพูดถึงเรื่องเหตุผล ฮะจริงไหมล่ะ อ่า ทำไมไม่หลีกล่ะ ถึงทำไมต้องลุยไปตรงส้วม <laughs> จริงไหมล่ะ นั่นแหละคือเหตุผลทำไมคนเชื่อได้ขนาดนี้มันต้องเชื่อในหลักของเหตุผลถ้าจะเชื่อนั่นนะจริงไหมล่ะอันนั้นมันเรื่องว่ามันเชื่องมงายมันไม่ขาดหลักของเหตุผล อ่ะ เข้าใจไหม อ่าถ้ามีฤทธิ์จริงๆจะไปติดส้วมได้ยังไงงั้นก็เสกให้ส้วมหายไปก็ได้จริงไหมล่ะ อ่ามันจำเป็นต้องไปทุบส้วมเลยเหรอ แล้ววันนั้นเขาก็นิมนต์พระองค์นี้แหละไปบ้านไปบ้านเพื่อนกูเนี่ยอยู่ปราจีนบุรี อ่ะพอไปถึงปุ๊บแกนั่งปั๊บแค่นั้นแหละแกบอกต้นมะพร้าวอยู่ก็แถวแถวข้างครัวน่ะ นี่ขวางทางพญานาค และก็ครัวด้วยเสี้ยวหนึ่ง เจ้าของบ้านก็เชื่อตามก็เลยไปเอาแมคโครมาขุดต้นมะพร้าวนั่นออกแล้วก็ครัวก็หายไปแหว่งหนึ่งที่เอาออกจากทางพญานาคกูเห็นแล้วกูก็ไม่รู้จะว่ายังไง อะ ไปที่ไหนได้ขุดทุกที่นะ จริงไหมล่ะ อ่า มันเชื่ออย่างนี้มันเชื่อได้ยังไงหลวงตาเคยพูดว่าพญานาคเกิดมาจากไหนล่ะ ฮะเกิดจากมนุษย์ไม่ใช่หรือเทวดาเกิดจากมนุษย์ไม่ใช่หรือ ฮะ มนุษย์นี่ทำดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาเป็น ทำชั่วก็ตกนรกไม่ใช่หรือสามสิบเอ็ดภพก็จากมนุษย์ไม่ใช่หรือ แล้วมันจะเก่งเกินมนุษย์ไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงไหมล่ะ มันจะไปเปลี่ยนแปลงกรรมของคนอื่นได้ยังไง ในเมื่อสอนเรื่องกรรมอ่ะ ใครทำดีมันก็ดีใครทำชั่วมันก็ชั่วไม่ใช่หรือพญานาคจะมาเปลี่ยนแปลงกรรมของคนอื่นได้เหรอ จะให้มึงรวยอย่างเงี้ย ฮะ มึงจะเป็นไปได้เหรอถ้างั้นมึงก็ไม่ต้องทำทานสิ ฮะ มึงก็ไม่ต้องทำบุญทำอะไรก็ไปเปลี่ยนแปลงเอาเองสิ ให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงให้จริงไหมล่ะทุกวันนี้พระเราก็เหมือนกันนะ ไปสอนให้โยมว่าเนี่ยจะร่ำจะรวยอย่างเงี้ยมันโกหก ไม่เชื่อเนี่ยกูจะไปให้พวกที่มาขอเงินกูเนี่ยไปหาพระองค์นั้นน่ะนะ ฮะให้ท่านเสกให้มันจะรวยว่างั้น ฮะ ไม่มีหรอกขี้โม้ นะโกหกทั้งเพ จริงไหม นะ
ครับหลวงตาขออนุญาตครับ ช่วง ที่คลิปพญานาคดังๆ ก็จะมีผู้ชมบางคนว่าหลวงตา จับจ้วงพญานาคว่าพญานาคโง่ แล้วก็หลบส้วมไม่ได้นะครับ
โอ้ยถ้ามันมีฤทธิ์ป่านนี้มาต่อยกูแล้ว กูก็ว่ามันมานานแล้วล่ะจริงไหมล่ะ นะ กูจะรับเอง กูเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอกูไม่ได้ว่าโง่หรือไม่โง่ จริงไหมถ้ามันไปติดส้วมขนาดนั้นมันก็โง่สิ ถ้ามันฉลาดมันจะไปติดส้วมทำไม จริงไหมล่ะที่จริงพญานาคเนี่ยมึงเชื่อไหม เขาไม่มายุ่งกับมนุษย์หรอกมันอยู่คนละภพคนละถิ่นคนละทางเวลาก็ต่างกัน มีแต่มนุษย์นี่แหละไปอุปมาไป แหม อะ อ่ะ ไม่ไม่ปั้นพญานาคไว้เยอะแยะ นะปั้นก็ไม่ใช่ปั้นธรรมดานะปั้นสามหัวมั่งสองหัวมั่งเจ็ดหัวมั่ง มึงคิดดูมันจะลำบากไหมล่ะพญานาคเจ็ดหัวน่ะ มันจะไปยังไงเลื้อยไปยังไงเอา ฮะ แค่หัวเดียวเนี่ยมันยังติดส้วมเลย <laughs> ฮะแล้วมันจะไปยังไงพญานาคเจ็ดหัว
ตามผู้นำครับ
ใครล่ะมันจะเป็นผู้นำกูว่าขนาดหัวเดียวมันยังเถียงกันอยู่เลยคนเนี่ยนะ จริงไหมล่ะ
แต่ที่คำชะโนดเขาก็มีมาเชื่อมมาเข้าร่างเข้าอะไรอยู่นะครับ
โอ้ยมันบ้าไปอย่างนั้นแหละยังไม่เข้าร่างทำไมมันจะเข้าได้เลย จิตมีดวงเดียวร่างแต่ละร่างมีจิตดวงเดียวมีขันธ์ห้าเนี่ย ฮะใครจะมาเข้าร่างมึง อย่ามาพูดเลย ฮะ จะไปเข้ากันได้ยังไง มึงลองเนี่ยถ้าสมัยก่อนกูไม่เห็นมีเลยกูบ้านกูก็อยู่แถวๆคำชะโนดนั่นแหละกูเห็นจะไปใส่ปลาไหลแหละแถวนั้นน่ะคน มีตอนนี้เราไม่กล้าไปใส่เพราะคนว่ามีพญานาค นะ กูก็ยิ่งเป็นคนกลัวอยู่ด้วยเมื่อก่อน <laughs> กูไม่ไปใกล้เลยนะกูกลัวพญานาค
อ่าเดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานบอกปู่องค์ดำให้ปู่องค์ดำไปเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีให้โยมโยมโชคดีร่ำรวยเนาะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดโยมสวยมากเลย อ๋อโยมเดี๋ยวพระอาจารย์จะลองทำกิจกรรมเล่นๆโยมให้อ่าลูกศิษย์ลองล้วงไหดูโยมนะว่า เราระหว่างสำนักอ่าระหว่างปู่องค์ดำที่อ่ากาฬสินธุ์กับปู่องค์ดำที่พระอาจารย์ได้สร้างว่าท่านจะให้อะไรอ่ะ เมื่อกี้นี้พระอาจารย์ให้เขาล้วงแล้วดูเพราะว่าเรากำลังทำ เรากำลังทำถ้ำน้ำตกพระอาจารย์ก็เลยอยากจะมาดูว่าออกแบบยังไงจะได้สวยอาจจะได้สวยจะได้เข้มขลังจะได้ร่มรื่นอ่าเดี๋ยวมามามาอ่า นี่ก็เป็น น้ำตกของอาจารย์นอตตี้ ที่เขาทำนะโยมนะใครนี่อันนี้ใครนี่ อันนี้ใครเนี่ย อันนี้มาจากไหนเนี่ยคนที่ไหนเนี่ย
คนจากกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
ครับผม
โอ้กาฬสินธุ์เหรออ่ะรู้จักที่นี่ไหม
รู้จักครับ
รู้จักเหรอ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนิดนิดนี่ นี่ โอ้คนกาฬสินธุ์เลยเหรอนี่
ครับผม
โอ้อยู่กาฬสินธุ์อยู่แถวไหนอำเภออะไรนะ
อำเภอยางตลาดครับ
อ่ะทำงานอะไรนะ
ทำงานประติมากรรมครับทำศิลปะครับผม
ปฏิ อ๋อปฏิมากรรมเอ๊ะรู้ปั้นพญานาคไหม
ปั้นครับ
ปั้นเป็นนะ
ปั้นเป็นครับ
เอาแล้วมาทำอะไรนี่
ผมมาดูงานครับ
มาดูงาน
ครับผม
อ๋อก็เลยได้เจอกัน
ครับผม
โอ้พอดีว่าพระอาจารย์กำลังปั้นพญานาคอยู่ที่วัด
ครับ
อ่าก็จะทำอ่าคือมีแล้วล่ะพญานาคนะมีแล้วล่ะสองสามอ่าสองสามองค์แล้วแต่อยากทำ อ่าพญานาคขึ้นมาจากน้ำตก
ครับผม
พอดีว่ากำลังสร้างน้ำตก
ครับ
ก็เลยอยากจะถามโยมว่าทำเป็นไหม
ทำเป็นครับ
ทำเป็นนะ
ครับผม
เดี๋ยวนั้นไปปั้นที่วัดไปไหม
ครับไปครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบอ่ะเป็นจริงนะ
เป็นครับ
โอ้เฮ้ยบังเอิญมากเลยเดี๋ยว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 ไปไปไปเราไปดูก่อนไปดูแบบก่อนเข้ามาข้างในเนี่ยโยม สวยงามมากเลย นี่ก็น่าจะเป็นปู่ศรีสุทโธ เอ่อ วังปู่ศรีสุโธนะเนี่ย สวยงามมากเลยโยม ธรรมดานะเนี่ย ทำถ้ำได้สวยมากเลย สุดยอดเลย ตรงนี้ ตรงนี้คล้ายๆกับ เหล็กไหลโยม โยมเคยเห็นเหล็กไหลไหมคล้ายๆกับเหล็กไหลเลยนะโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวเราก็จะทำอยู่ที่วัดเราอย่างนี้แหละโยมเราทำที่วัดเราอย่างนี้แหละสวยงามเอาทำให้สวยงามเอาทำให้ยิ่งใหญ่อลังการเพราะว่าพื้นที่เราเยอะคนมาที่วัดพระอาจารย์วันละประมาณพันสองพันมันต้องได้แล้ววะอืมโอ้โห สุดยอดสุดยอด beautiful เดี๋ยวพระอาจารย์จะไปสร้างที่วัดพระอาจารย์นะโยมนะโยมท่านไหนคิดว่าพระอาจารย์สร้างได้นะฝากกดหนึ่งมาโยมถ้าโยมท่านไหนว่าพระอาจารย์ลินต้องทำได้แน่ๆให้กดหนึ่งมาถ้าใครมั่นใจ ใครอยากจะร่วมบุญกับพระอาจารย์นะเดี๋ยวติดตามไว้นะโยมนะหรือว่ามาที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีพระอาจารย์ก็ นี่ก็คือปู่องค์ดำที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนนะโยมนะที่พระอาจารย์สร้าง อ่าเนี่ยที่เรากำลังสร้างปู่องค์ดำองค์เล็กอ่าสายขวาเนาะตอนนี้ก็นั่นก็คือถ้ำน้ำตก นี่ก็คือปู่องค์ดำนะ เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้โยมเขาลองล้วงดูระหว่างปู่องค์ดำของอาจารย์น็อตกับปู่องค์ดำของเราเนี่ย จะตรงกันไหมโยมอืมนี่นี่เนี่ยอะไรนี่รถขายรถมีบ้านขายบ้าน อืมเหลือซื้อมาม่าปลากระป๋องด้วยนะโยมนะ เบาได้เบานะโยมนะเลิกได้เลิกนะการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเลิกได้เลิกอ่า
ตะเว้นแดงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่ใดทางใดขึ้นมาไว้ไว้เทียมคิงยาซาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงต้นป่าขวัญเจ้าไปทางนาแซมหญ้าแก้มเขาขวัญเจ้าอยู่น้ำเงาไม้ใหญ่ไผ่นา ก็ให้ขึ้นมาสามือนี้วันนี้ บัดนี้ ได้เป่าห้องเอิ้นว่า ว่ามาเด้อควานเอ้ย โอ้
เส้นหนึ่ง ให้เป็นสิริมงคล สวมแล้วต้องรวยต้องปังเนี่ย
สาธุ